คุณแม่ครับสวรรค์กับนรกมีจริงไหมครับ
อยู่ในใจเราแหละ จริงไม่จริงนะสัมผัสได้เลยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก
ฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวด
คือบ่อยครั้งที่เราจะรู้สึกว่า เราจะถูกสอนว่ามันมีนรกอยู่ข้างหน้าอย่าไปทำความชั่วนะแต่ในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราทำความดีซึ่งบางทีความทำดีมันยากลำบาก เป็นการลงทุน แล้วถ้าข้างหน้ามันไม่มีนรกขึ้นมาล่ะแล้วข้างหน้ามีสวรรค์เอ๊ะเราลงทุนสูญเปล่าหรือเปล่ามันจะเกิดความคิดอย่างนี้กับมนุษย์เยอะเหมือนกันนะครับคุณแม่
อันนี้เป็นความขี้สงสัย
ฮะ
เฉพาะตัวซึ่งจะต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่ประจักษ์แจ้งกับใจแล้วจะไม่สงสัยในเรื่องนี้เลย
ครับ
ทำไมถึงหมดสงสัย
ครับ
เพราะว่ามันได้เกิดความเขาเรียกว่า มันเป็นศรัทธาที่ไม่ได้ผ่านสมองแต่มันเป็นศรัทธาที่มาจากการเข้าไปเห็นผลจากการทดลองแล้วถ้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ครับ ครับ
ครั้งที่สามจนมันแน่ใจแล้ว
ครับ
ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้มันทำให้เกิดความสำเร็จได้มันมีวิธีการไปถึงเป้าหมายได้เนี่ย
ครับ
เราก็จะลงทุนต่อไปเรื่อยๆเราจะไม่กลับมาสงสัยเลยว่าเฮ้ยที่เราทำอย่างนี้มันจะขาดทุนหรือเปล่าเฮ้ยแล้วเราทำอย่างนี้มันจะได้อย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่า
ครับ อืม